ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคนครตรังนะครับ วันอังคารที่ 6 สิงหาคมนี้นะครับพบกันคู่เอกคู่แรกกันเลยนะครับโคโนแซนเชิงซิ่งยอดนำชัยนะครับ ตัวนี้เป็นวัวยานตาข้าวนะครับ จังหวัดตรังชนกับเครื่องวางฉับๆนะครับ พอโคดุกดังเทพฤทธิ์ยอดพิชิตชัยนะครับหรือว่าไอรถทั้งนะครับ ตัวนี้เป็นวัวจากกระบี่นะครับเนื้อตัวสมบูรณ์นะครับ มีปลายยอดนะครับคู่นี้เซียนฟลุ๊กให้ไปทางไอรถทั้งนะครับ ส่วนคู่เอกคู่ที่สองนะครับ โคดุกดังดีเซลน้อยหรือว่าคุณชัยสามิตรนะครับ ตัวนี้ล่าสุดชนะหลายเตยตีบิลล่า19 นาที ดีสุดๆนะครับชนคลาสสิกชนเรื่อยๆนะครับเพราะว่าโคล่านำซับพยักนำใจขวัญใจโลทองคำตัวนี้ก็เห็นขาหน้าขาตากันแล้วนะครับชนะมาซ่องไฟล่าสุดชนะสมหวังนะครับ ตัวนี้อายุ8 ปีชนก้มคอเข้าปางต่อครั้งนักนะครับ คู่นี้เสียนพวกให้ไปทางโลทองคำนะครับ ส่วนคู่เอกคู่ที่3นะครับโคดุกดังโชคมีชัยหรือว่าไอ้บรดกนะครับตัวนี้ล่าสุดชนะควรตานี่มา6 นาทีชนกับเปลืองถกครั้งนักสุดๆนะครับโคโคลังซาทองลายเพชรน้ำกล้า หรือว่าเพชรน้ำกล้านะครับ ตัวนี้อายุ9 ปีชนมาแล้ว5ไฟวาง30ชนแทงขึ้นห้อยขึ้นปังเข้าปังข้างดีนะครับ วิชาชนเลี่ยมดีสุดๆนะครับตังว่าตังเข้าดีคู่นี้ สู้ซี่นะครับ ถ้ารองได้รองไปก่อนนะครับ รองได้รองไปก่อนกูนี่เซนฟุกหวาเพชรน้ำกลางน่าจะเอาอยู่นะครับ น่าจะปิดเกมปิดจบได้ภายใน 20 นาทีแรกนะครับ